อันดับแรกเลยครับทุกคนคือบอลพรีเมียร์ลีกนี่สังเกตมาหลายนัดเลยนะมันคือมันหลายนัดมากอะคือ ไม่ใช่แค่คู่แมนยูนะทุกคู่คือมันดูแบบมันดูพิกลอะเฮียคือยกตัวอย่างนั้นนี่คือจังหวะที่มันจะฟาวล์อะของแมนยูที่จะได้ใช่ป่ะมันจะมีสองจังหวะของการ์นาโชอะที่จะเรียกจุดโทษได้ไม่ดู VAR นะคือไม่ดูเลย เพราะว่าถ้าคุณสงสัยว่า มันจะได้หรือไม่ได้อะมันต้องดูนะถึงจะรู้ว่าได้หรือไม่ได้แต่นี่คุณคือไม่ดูเลยแสดงว่าคุณมั่นใจว่ามันไม่ฟาวล์ หรือว่าคุณไม่อยากดูหรือว่าอะไร แล้วก็มันจะเป็นสามนะถ้ารวมอีกจังหวะนึงคือจังหวะแฮนด์บอลเนี่ยลองตีกลมๆคือสามจังหวะเนี่ย คือไม่ดูเลยสักจังหวะไม่ดูเลยนะแสดงว่า คุณมั่นใจแล้วนี่ว่ามันไม่ได้หรืออะไรยังไงหรือคุณยังไงทำไมไม่ดูอ่ะไม่เข้าใจแล้วจังหวะเบิร์นลี่ได้ฟาวล์โอนาน่าไปชนจังหวะเดียวนะของเกมนะผมดูเกมไม่ได้ดูเริ่มแรกหรอกดูประมาณสักนาทีที่15แล้วก็ดูยาวมาจนถึงจังหวะที่โอนาน่าไปฟาวล์ในเขตโทษนั่นคือจังหวะเดียวนะที่มันฟาวล์ในเขตโทษแล้วแมนยูฟาวล์เบิร์นลี่ในกรอบเขตโทษจังหวะเดียวกรรมการดูเลยในจังหวะเดียวนั้นแมนยูสามครั้ง คือไม่ดูเลยได้ไม่ได้ไม่ว่านะแต่ดูได้ไหมอ่ะ อันนี้ประเด็นแรกนะนี่คือประเด็นแรกของพรีเมียร์ลีกเลยนะผมให้พรีเมียร์ลีกเลย อันนี้คือเราไม่ต้องพูดถึงคู่ต่อสู้แมนยูเบิร์นลี่นะดูแค่พรีเมียร์ลีกการตัดสินของเขาแล้วไม่ใช่แค่เกมแรกนะทุกคนคือมันหลายเกมมากไม่ใช่แค่คู่แมนยูนะมีคู่ของเชลซีอะไรก็ผมแบบผมดูทุกคู่พรีเมียร์ลีกไฮไลท์ผมดูทุกคู่แล้วไอ้แม่ง มันพิกลนะผมคุยก็พรีเมียร์ลีกมันดูแปลกๆนะจะให้พูดว่ามันเป็นบอลมีเบื้องลึกเบื้องหลังมีผลประโยชน์อยู่ข้างหลังหรือเปล่าผมก็ไม่พูดนะบางทีมันก็อาจจะไม่ใช่หรอกแต่ก็ดูเอาอะว่ามันเป็นยังไงอะเออเราดูเอาแค่นั้นเอง แล้วทีนี้ประเด็นต่อมาคือตัวรับของแมนยูอะ ที่มันเติมขึ้นไปเล่นเกมรุกอะมันต้องมั่นใจกว่านี้เวลาจะขึ้นไปเล่นเกมรุกพยายามไปทำประตูอะไรอย่างเงี้ย โดยเฉพาะวันบิสก้าวันบิสก้าคือมึงต้องกล้าเล่นมึงต้องกล้าคิดอันดับแรกเลยคือต้องกล้าคิดก่อนแล้วก็กล้าเล่นอันนี้เหมือนแบบเฮียรอเพื่อน เพื่อพอเพื่อนไม่ขยับให้ก็ไม่กล้าไปเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จ่ายคืนหลังแล้วก็พอบอลไปถึงวันบิสอะมันมีบอลสวยหลายจังหวะนะแต่รู้สึกว่าไม่มีประโยชน์จากเท้าของวันบิสตรงนั้นในเกมรุกนะแต่เกมรับคือดีวันบิสอะแล้วทีนี้ประเด็นต่อมาคือแฮร์รี่แม็กไกวร์ คือที่สุดผมขอเรียกเขาว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์ comeback แล้วก็แฮร์รี่แม็กไกวร์ everywhere โอ้โหฉายานี่ใช่เลยแฮร์รี่แม็กไกวร์ everywhere นะทุกคนคือแม่งอยู่ทุกที่ไอ้เหี้ยคือบอลจากเบิร์นลี่มาคือจะโดนเท้าแม็กไกวร์ตลอดอยู่ทุกที่ถูกเวลาตลอดคืออ่านเกมแบบเฉียบขาดมากในจังหวะการดักบอลคือไอ้จุดเด่นจุดด้อยของเขาคือความเร็วเขาไม่มีเขาวิ่งไม่ทันถ้าหลุดเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาใช้ การอ่านเกมที่มันเด็ดขาดแล้วก็ชัวร์คอยดักบอลเอาอย่างนี้ผมว่าโอเคเป็นแฮร์รี่แม็กไกวร์ถือว่าโอเคโอเคมากไม่ใช่แค่นั้นดีนะพักหลังคือโอเคมากคือเขากลับมาได้แข็งแกร่งมากทุกคนโดนมาเยอะแต่กลับมาได้แล้วทีนี้บรูโน่วันนี้ที่ผมบอกว่าเป็น the แบกวันนี้เฮียเล่นไม่ออกแต่ก็ไม่โทษเขานะเพราะว่าถ้าส่วนใหญ่ที่เขาเล่นบอลก็คือมันสร้างประโยชน์มากกว่าผลเสียอยู่แล้วแต่ไอ้เรื่องที่เขาเล่นไม่ออกหรือว่าเป็นที่ทำให้ทีมเสียประโยชน์มันเป็นส่วนน้อยที่เขาทำให้กับทีมนี่ก็ไม่ว่าแต่ว่าวันนี้ก็คือเล่นไม่ออกก็ต้องพูดว่าเล่นไม่ออกเพราะว่าไอเดียอะไรการจ่ายบอลอะไรก็จ่ายบอลพลาดเยอะมากแล้วก็มีจังหวะอะไรที่ดูเหมือนจะโง่ก็ full pass อะไรอย่างเงี้ยที่ฝรั่งผู้บรรยายภาษาอังกฤษเขาเรียกกันก็มันก็มีหลายจังหวะของบรูโน่แล้วก็มีจังหวะนะอึดอัดดูอึดอัดเยอะสำหรับบรูโน่นะแต่ทุกเกมนะไอจังหวะอึดอัดของบรูโน่เนี่ยคือมีทุกเกมไม่ใช่มีทุกเกมคือมีแทบทุกเกมเอออาจจะไม่ใช่ทุกเกมแต่แทบทุกเกมคือดูแล้วแบบอึดอัดคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะหงุดหงิดมากหงุดหงิดในนัดนี้มากคือเกมรุกคือมันทำประตูไม่ได้ทุกคนแล้วถ้ามันทำประตูได้หรือว่ามันคมกว่านี้นะสกอร์อาจจะไม่เป็นอย่างนี้ก็ได้สกอร์อาจจะ ไม่เป็นอย่างนี้หรือว่าลูกเกมอาจจะไม่เป็นอย่างนี้ แต่กูติดใจที่ไอ้เหี้ยกูติดใจมากเลยคือพรีเมียร์ลีกการตัดสินของมึงคือแบบ สามครั้งทุกคนคือมันไม่ดูเลยไอ้เหี้ยมึงดูก็ได้ ได้ไม่ได้ไม่ว่ามึงดูได้ไหมอ่ะ ในเมื่อมัน VAR มันอยู่ในเงื่อนไขที่ดูตรงนี้อยู่แล้วทุกคนเงื่อนไข VAR ผมรู้นะว่าจังหวะไหนควรดูไม่ดูอ่ะจังหวะไอ้ล้ำหน้าเส้นล้ำหน้าที่จะตีเส้นอ่ะบางคนก็บอกว่าเอ้ยทำไมกรรมการไม่ดูอะไรเงี้ยอันนั้นก็มันไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขที่ดู VAR นะทุกคนอันนี้ผมรู้อยู่แต่ว่าไอ้ที่ว่าแมนยูอ่ะสามจังหวะในกรอบเขตโทษมันอยู่ในเงื่อนไขที่กรรมการดู VAR ได้แต่มึงไม่ดูเฮียกูไม่รู้จะพูดยังไง แล้วทีเนี้ยผมเห็นในโซเชียลเยอะนะเวลาผมไปดูช่องฟุตบอลอะไรเงี้ยมีคนคอมเมนต์ในลักษณะนี้เยอะคือ ไม่มีแรชฟอร์ดแล้วทีมเล่นดีขึ้นไหมอันนี้ผมไม่รู้ว่ายังไงนะแต่ผมเป็นคนหนึ่งที่คิดเหมือนเขานะทุกคนไม่มีแรชฟอร์ดไม่ตอนนี้ไม่มีแรชฟอร์ดคือเล่นดีไม่ใช่เล่นดีหมายถึงว่าเล่นดีไปเลยนะหมายถึงว่ามันเล่นแล้วแบบมันดูเป็นระบบขึ้นอะมีแรชฟอร์ดเหมือนแบบ คือพอบอลมาถึงแรชฟอร์ดมันจะช้าไปเลยจังหวะมันจะเสียไปเลยทุกคนเหมือนแบบเพื่อนก็จะวิ่งฟรีไปเวลาคนไหนวิ่งเติมพอบอลมาถึงแรชฟอร์ดมันก็จะไม่จ่ายมันก็จะ หนึ่งเกมไปครองบอลนานแล้วจังหวะมันเสียทุกคน เนี่ยแล้วผมว่าทีมไม่มีแรชฟอร์ดสองนัดแล้วไม่มีแรชฟอร์ดผมว่าโอเคนะสกอร์ไม่โอเคแต่ผมมองว่ามันโอเคไม่มีแรชฟอร์ดพักเลยพักยาวๆเฮียจริงๆทุกคนเพิ่มเติมนิดนึงคือประเด็นนี้ผมลืมไม่ได้ไงสำคัญเหมือนกันนะ เทนฮากนี่จะไปโทษแค่อย่างอื่นไม่ได้เทนฮากก็เหมือนกันจังหวะเปลี่ยนตัวแรกผมเห็นครั้งแรกในชีวิตนี่คือผมตาฝาดหรือเปล่าที่โค้ชและเปลี่ยนตัวแล้วแม่งคนโห่ทั้งสนามเนี่ยแฟนบอลโห่การเปลี่ยนตัวคือ เอาไมนูออกแล้วก็ใครไว้คนหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวนี้ก่อนเอาฮอยลุนออกเปลี่ยนอามัดเดียโลกับแม็กทอมลงมาคือคนที่มึงควรจะเปลี่ยนออกอะไม่ใช่ว่าเขาเล่นไม่ดีนะเขาโดดเด่นนะแต่ เขาว่าหมดแรงแล้วเฮียคือแบบเหมือนช้ำแล้วอะเหมือนเล่นนานแล้วคือเอริกเซน ควรจะเปลี่ยนออก โอเคมึงเปลี่ยนแม็กทอมลงมานะกูไม่ว่านะเว้ยกูไม่ได้ว่าที่มึงเปลี่ยนแม็กทอมออกแต่กูว่าตรงที่มึงเปลี่ยนไมนูออกเฮียมึงควรจะเปลี่ยนเอริกเซนออกถ้าจะเอาแม็กทอมลงมาเอาไมนูไว้ แล้วก็ฮอยลุนอ่ะผมก็ว่ามันไม่มีโอกาสยิงเลยนี่ก็ไม่รู้ว่าอาจจะเปลี่ยนได้ก็ได้ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรฮอยลุนอ่ะแต่ว่าการเปลี่ยนตัวของเทนฮากคือเปลี่ยนเอาไอ้ แม็กทอมลงมาแล้วก็เอาไมนูออกแล้วเอริกเซนเฮียเอริกเซนอายุเท่าไหร่วะจำไม่ได้30กว่ามึงให้อยู่90นาทีเลย แล้วคนตายแล้วไอ้เหี้ยคนตายฟื้นมาแล้วอ่ะเหี้ยแบบมีใส่เครื่องกระตุ้นหัวใจตลอดเวลาเล่น90นาทีเลยเหี้ยบางทีเขาอาจจะเซฟหรือไม่เซฟผมก็ไม่รู้นะการเล่นของเขาแต่ผมก็ดูออกว่าเขาช้าหลายจังหวะแล้วก็เหมือนหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเปลี่ยนไมนูอ่ะกูงงมาก แล้วอันโตนี่ทำประตูได้ประตูของอันโตนี่นะทุกคนคือผมว่าจังหวะยิงคือดีนะคือหัวจะทิ่มพื้นแล้วแต่ยังอุตส่าห์ยิงเข้าไปได้แล้วก็ผมมองว่าไม่มี แรชฟอร์ดคืออันโตนี่ก็เล่น ไม่ใช่โอเคแต่มันมีส่วนร่วมเขาเรียกว่าอะไรมันก็โดดเด่นไม่รู้ว่าโดดเด่นในทางดีหรือไม่ดีนะแต่เท่าที่มองคือมันมีส่วนร่วมกับ ลูกบอลอะฟุตบอลอะเยอะในเกมอะมีส่วนร่วมเยอะมากขึ้นทั้งลงช่วยเกมรับแล้วก็จังหวะขึ้นทำเกมรุกอันโตนี่แบบเหมือนได้เล่นบอลเยอะขึ้นแต่ก็อันโตนี่ก็จะเล่นบอลแบบยังไม่หลากหลายมิติเหมือนเดิมเป็นบอลมิติเดียวคือได้บอลก็จะพยายามตัดเข้าซ้ายอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะโดนดักได้ง่ายไปหน่อยแต่ว่าทำประตูได้ก็คือ โอเคแล้วก็ ผมมองว่ามัน โอเคขึ้นนะหมายถึงว่าเล่นแล้วมัน มีส่วนร่วมกับเกมเยอะขึ้น มีส่วนร่วมกับเกมเยอะขึ้นประมาณนั้น